เข้าใกล้ หนึ่งพัน ประตูเข้าไปทุกทีครับคริสเตียโน โรนัลโดตอนนี้ทั้งทีมชาติทั้งสโมสรเลยตอนนี้ยิงระเบิดระเบ้อครับไม่ใช่แค่ฝันไม่ใช่แค่อะไรลมๆแรงๆแล้ว แต่ว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นจริงนะครับสวัสดีทุกคนด้วยครับตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่องนั่งข้างโค้ชนะครับช่องข่าวสารฟุตบอลที่ครบวงจรอัปเดตข่าวสั้นทันควันทุกวันเลย ตอนนี้คงไม่พูดถึงเป็นไปไม่ได้สำหรับคริสเตียโน โรนัลโดครับสำหรับอาโรนัลโดเองแล้วก็ตัวสโมสรนะครับทีมชาติเองตอนนี้ก็ทำได้ยอดเยี่ยมเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับอาจจะมีลดทอนเรื่องความเร็วพละกำลังอะไรไปบ้างแต่ก็ยังยอดเยี่ยมซึ่งสถิติของโรนัลโดตอนนี้ครับยิงไป เก้าร้อยสี่สิบหก ประตูนะครับจากที่ผ่านมาปี สอง ปีที่เราคุยกันเนี่ยเฮ้ยโรนัลโดจะแขวนสตั๊ดก่อนไหมจะถึง หนึ่งพัน ประตูไหมตอนนี้ผมการันตีด้วยหัวผมเลยนะครับว่าเป็นไปได้แน่นอนครับทำไมครับโรนัลโดตอนนี้ยังมี passion อยู่นะครับผมเชื่อว่ามันไม่ใช่ passion ของแฟนบอลแต่ว่ามันคือ passion รวมไปถึง mission ของโรนัลโดด้วยที่ตอนนี้เขาก็มองว่าเฮ้ยก่อนกูจะเลิกเล่นอ่ะกูต้องได้ หนึ่งพัน ประตูเอาล่ะกูอาจจะไม่ได้ถ้วยแชมป์เหมือนเมสซี่ไม่ได้บอลโลกเหมือนเมสซี่แต่นี่แหละคือจุดที่จะทำให้โรนัลโดเนี่ยโอ้โหลบข้อกังขาว่าเฮ้ยโรนัลโดหรือเมสซี่ใครเก่งกว่านะครับยังไงก็ถึงแน่นอนครับอีก ห้าสิบ ลูกเองนิดเดียวเองนะครับยังไงรอชมแล้วกันว่าว่าคริสเตียโน โรนัลโดจะยิงได้ หนึ่งพัน ประตูได้ในฤดูกาลไหน